สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MOD MOM WOW นะคะ กลับมาเจอพี่มดวันนี้มีสาระดีๆ เกี่ยวกับประเทศสหรัฐอเมริกามาฝากค่ะ คลิปนี้พี่มดจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ แล้วก็มันจะเป็นคำถามตรวจคนเข้าเมืองนะคะ ถ้าคนที่ได้วีซ่าอเมริกาแล้วกำลังจะเตรียมตัวเดินทางเข้าประเทศสหรัฐอเมริกา คุณจะต้องผ่านด่าน ตม.ตรวจคนเข้าเมือง Immigration เนี่ยนะคะ คำถาม Immigration หรือคำถามที่ตรวจคนเข้าเมืองมีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปฟังกันในคลิปนี้นะคะ ในระหว่างการเดินทางเนี่ยนะคะ ตอนที่เราอยู่บนเครื่องบินเนี่ย Air Hostess หรือ Flight Attendants เขาก็จะแจกแบบฟอร์มนะคะ ตรวจคนเข้าเมืองก็คือ มันก็จะเป็นแบบฟอร์มที่เราจะต้องกรอกนะคะ นั่นแหละค่ะ ข้อมูลเหล่านั้นเนี่ย ก็กรอกดีๆนะคะ เช็คให้เรียบร้อย แน่ใจกรอกให้ถูกต้อง แล้วก็กรอกให้ละเอียดเลยอะค่ะ เพราะว่าเขาจะใช้ข้อมูลนั้นเนี่ยในการสอบถามเราด้วยนะคะ ก็คำถามแรกนะคะ ตอนที่พี่มดต่อคิวคำถามแรกที่เจอก็คือ Are you traveling alone? Are you traveling alone? คือคุณเดินทางคนเดียวหรือเปล่า พี่มดเดินทางไปคนเดียวใช่ไหมคะ พี่มดก็ตอบ Yes, I'm traveling alone. แต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่ได้เดินทางคนเดียวแล้วไปกับ Family ญาติพี่น้อง เพื่อนๆก็อาจจะตอบว่า No, I'm traveling with my family หรือจะบอกว่า I'm traveling with my sister or I'm traveling with my husband or wife ก็คือเดินทางมากับใครสามีหรือภรรยาหรือครอบครัวหรือพี่สาวหรือเพื่อนนะคะ ก็ตอบไปตามนั้นนะจ๊ะที่สองนะคะ อันนี้เด็ดดวง ตอบดีๆนะคะ คือคำถามที่สองก็คือ What's the purpose of your visit? What's the purpose of your visit? เจตนาหรือวัตถุประสงค์ในการเดินทางครั้งนี้หรือการที่คุณจะเข้าประเทศสหรัฐอเมริกา คืออะไรนะคะ ตอนที่พี่มดมา พี่มดก็บอกว่า I am here to visit my uncle in Chicago. พี่มดก็บอกว่าฉันจะมาเยี่ยมญาติมาหาคุณลุงที่อยู่ที่ชิคาโก เพราะพี่มดนั่งเครื่องบินไปลงชิคาโกนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมาเที่ยว เพื่อนๆก็สามารถที่จะตอบได้ว่า I'm here on vacation ก็ได้นะคะ สั้นๆ หรือว่าคนที่มาทำธุรกิจมาทำงาน ก็จะบอกว่า um, I'm here for business นะก็คืออมาทำเกี่ยวกับธุรกิจมาทำงาน หรืออาจจะแบบว่าถ้าจะมาเที่ยวนะคะแบบว่าวางแผนมาเที่ยวคนเดียวหรืออะไรก็แล้วแต่ก็บอกไปได้ว่า um, I'm here to traveling อย่างเงี้ยหรือ I'm here to travel ประมาณนั้นนะคะนะคะคำถามที่ สาม How long will you stay in the U S? How long will you stay in the U S? หรือเขาอาจจะใช้คำถามอีกอย่างหนึ่งก็ได้ว่า How long you will be here for ก็คือนั่นแหละค่ะความหมายเดียวกันว่า จะอยู่ในประเทศอเมริกาจะอยู่ในนานแค่ไหน how long คือเขาถามเลยอะว่าเราก็ต้องตอบจำนวนระยะเวลาที่เราต้องการจะอยู่ที่นี่กลับไปอะนะคะ พี่มดตอบกลับไปว่า I will stay here for one month อันนั้นก็คือพี่มด plan ว่าจะมาเที่ยวหนึ่งเดือน I will stay here for one month แบบนั้นน่ะนะคะ ก็ตอบเข้าไปถ้าเกิดบางคนถ้าเกิดจะอยู่ สิบสี่ วันก็ถ้าไม่อยากตอบประโยคยาว เราก็สามารถที่จะตอบสั้นๆก็ได้ค่ะ เหมือนกับว่า one month fourteen days อะไรแบบเนี้ยนะคะ ตอบได้ค่ะ สั้นๆก็ตอบได้คำถามนี้นะคะ จะเป็นกรณีที่เพื่อนๆมาเดินทางมาเที่ยวนะคะ ที่ไม่ได้มาเยี่ยมญาติแล้วอาจจะต้องไปพักโรงแรมเนี่ย ทางตมเนี่ย Immigration เขาก็อาจจะถามว่า where are you traveling in the U S ก็คือว่าเพื่อนๆจะเดินทางไปเที่ยวที่ไหน เราก็สามารถที่จะตอบได้ว่า I'm going to visit Los Angeles and Las Vegas เพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้ดูว่าเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ก็คือก็บอกบอกว่าเมื่อกี้ก็คือเขาถามว่าจะไปเที่ยวที่ไหน เราก็ตอบเขาไปบอกว่าเราก็จะไปเที่ยวที่ แอล เอ Los Angeles แล้วก็ Las Vegas อะไรแบบเนี้ยนะคำถามต่อมาค่ะก็ถามพี่มดบอกว่า where are you going to stay คุณจะไปพักที่ไหน พี่มดจะไปนอนบ้านคุณลุงไปอยู่กับคุณลุงเนี่ย พี่มดก็บอกว่า I'm going to stay with my uncle at his house ก็จะไปนอนบ้านคุณลุงนะคะ โอเค แต่ถ้าในกรณีที่เพื่อนๆไม่ได้นอนบ้านญาติ แต่ว่าไปเที่ยวหรือไปนอนโรงแรม เราก็จะบอกสถานที่ที่เราและโรงแรมที่เราจะไปนอน ก็บอกไปเลยค่ะ I'm going to stay at Marriott Hotel in Chicago ก็คือบอกชื่อโรงแรมแล้วก็บอกชื่อเมือง ฉันจะไปนอนที่โรงแรม Marriott ในเมืองชิคาโก อันนี้คือสมมุติตัวอย่างนะคะ แล้วเขาก็อาจจะถามกลับเด็กว่า คือก่อนที่เขาจะถามเนี่ย เราก็สามารถที่จะโชว์ให้เขาดูก็ได้ก็บอกเขาเหมือนกับว่า here is the booking หรือว่า here is the reservation ก็คือจะเป็นไอ้ใบเอกสารแผ่นจองโรงแรมมาอะไรอย่างเงี้ย ตอนที่เขาถามเนี่ยเราก็สามารถที่จะยื่นให้เขาดูได้ก่อนที่เขาจะถาม หรือว่าถ้าเราไม่ได้ยื่นให้เขาเขาก็จะอาจจะแบบขอดูนะคะ ว่าเรามี booking หรือใบจองโรงแรมที่ไหนอะไรยังไงแบบนี้นะจ๊ะคำถามต่อมา เขาก็ถามพี่มดว่า what is your job หรือออีกกรณีหนึ่งนะคะ เขาก็ถามบอกว่าพี่มดทำงานอะไร หรือบางคนเนี่ยอาจจะเจอคำถามอีกแบบหนึ่งเช่นบอกว่า what do you do in Thailand อยู่เมืองไทยอะทำอะไร เราก็บอกอาชีพเราไป กรณีของพี่มดเนี่ย พี่มดตอบไปว่า um, I am an assistant marketing manager at Life Insurance Company ก็คือตอนนั้นพี่มดก็ทำงานเป็นผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายการตลาดอยู่ที่บริษัทประกันชีวิตแห่งหนึ่งนะคะ พี่มดก็ตอบเขาไป เขาก็แบบเออโอเค แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆสมมติว่าอ่าเป็นครูหรือเป็นอะไรก็ตอบไปนะคะว่าเออ I'm a teacher or หรือว่า ถ้าเกิดบางคนที่ทำงานค้าขายหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรคะไม่ได้ทำงานกับบริษัทเนี่ยก็จะเรียกตัวเองว่า self employed นะคะอ่าอย่างอย่างคนค้าขายหรือว่าเพราะเดี๋ยวนี้เราแบบคนที่แบบทำธุรกิจค้าขายก็มีเยอะอะนะคะ มันอันนั้นอ่ะเขาก็จะเรียกว่าอ่าเป็นเหมือนเหมือน business owner ด้วยซ้ำแล้วก็แต่ว่าเราจะเรียกอ่าถ้าจะให้เขาเข้าใจเนี่ยก็คือเป็น self employed มากกว่าก็คือ I'm a self employed หรือว่าจะจะบอกว่า I'm a business owner อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดไปบอกเขาว่า you เป็น business owner คือเป็นเจ้าของกิจการ เดี๋ยวเขาก็จะถามต่อแหละ what is your business in Thailand เราก็ต้องไปอธิบายเขาอะไรประมาณนั้นนะคะคำถามต่อมานะคะ เขาก็ถามว่า how much money do you have with you หรืออีกถามอีกแบบหนึ่งก็ได้ว่า how much money are you carrying ก็เขาถามบอกว่าคุณมีเงินเท่าไหร่ หรือคุณมีเงินพกติดตัวมาเท่าไหร่ แบบนั้นนะคะ พี่มดน่ะตอบไปว่า um, I have three thousand U S dollar on hands หรือว่าถ้าเพื่อนๆไม่อยากตอบยาว ก็ตอบจำนวนเงินไปเลยก็ได้ค่ะ ว่าโอเค three thousand U S dollar หรือว่า three thousand dollars เอ่อ five thousand dollar มีเท่าไหร่ก็ว่าไป แต่ก็คือประเทศอเมริกาจะมีกฎนะคะว่าไม่สามารถที่จะถือเงินสดหรือพกเงินสดเข้ามาได้เกิน หมื่น เหรียญหรือว่า maximum ก็คือ หมื่น U S ดอลลาร์นะคะ ถ้าพกเกินจะต้องมีต้องแจ้งเขาอะค่ะในใบตรวจคนเข้าเมืองที่เราจะต้องกรอกเนี่ยเขาจะถามคำถามพวกนี้แล้วคำถามที่พี่มดบอกเนี่ยก็คือเป็นคำถามที่มาจากใบที่ใบที่เรากรอกอะค่ะใบตมเนี่ยนะคะที่กรอกในนั้นเขาก็จะระบุไว้เลย ถ้าเรามามีมากกว่าอาจจะเป็น cashier check หรือว่าอาจจะแบบมาในรูปแบบอื่นเนี่ยนะคะ เราก็ต้องระบุอะค่ะเราต้อง report เขานะคะ ไม่บอกไม่ได้ คำถามต่อมานะคะ ตมก็ถามว่า When will you return to your country? อ่าคำถามนี้สำคัญและจำเป็นมากค่ะ เขาต้องการแน่ใจว่าคุณมาแล้วคุณกลับประเทศของคุณ พี่มดก็หยิบตั๋ว แบบว่าตอนที่จะตอบไปด้วยแล้วก็หยิบตั๋วขึ้นมาบอกว่าเอาไปให้เขาดู Here's my return ticket อ่า here's my return ticket พี่มดก็โชว์ให้เขาดูเลยค่ะ แล้วก็แบบว่าเขาก็แบบเอาวันไปดูอะไรแบบนี้นะคะ แต่ในกรณีถ้าเกิดว่าเพราะตอนนั้นจริงๆอ่ะอ่า คือพี่มดจำวันไม่ได้แน่นอน แล้วเขาว่าว่าตั๋วที่พี่มดซื้อมาเนี่ย พี่มดให้เพื่อนเป็นคน book ให้แล้วปรากฏว่าตั๋วเนี่ยมันเป็น open ticket แล้วมันตั๋วไม่มีอายุ หก เดือน แล้วคิดว่าในในตั๋วนั้นเนี่ยเขาระบุแบบวันเต็มที่ หก เดือนมาเลยนะคะ ก็พี่มดก็ยื่นตั๋วให้เขาดูอะไรเงี้ยพอเขาดู เสร็จปุ๊บ เขาก็บอกว่า โอเคอ่า welcome to United States เลยเขาก็สแตมให้ พี่มดก็แบบ oh okay thank you so much and um have a nice day แล้วพี่มดก็แบบว่า คือพอมาดูปุ๊บเนี่ยเขาแบบคือก็คือโชคดีอ่ะจะบอกว่าโชคดีอีกแล้วโคตรดวงดีอ่ะเขาเขาสแตมให้พี่มดอยู่ หก เดือน อันนี้เป็นการเดินทางมาอเมริกาครั้งแรกนะคะเขาสแตมให้ตามตั๋วเลยอ่ะเพราะทั้งเพราะทั้งที่แบบจริง ๆ แล้วเนี่ยอ่าเราเราไม่ได้คิดว่าเราจะมาแบบจะต้องมาอยู่นานขนาดนั้น ก็คืออย่างที่พี่มดบอกเนี่ยมันมันขึ้นอยู่กับ immigration แต่ละคนว่าจะสแตมป์อะไรยังไงแค่ไหนเนี่ยนะคะ พี่มดก็แบบเฮ้ยได้แบบมีอย่างนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็มีว่าเออก็ดีใจแล้วก็แบบคือออกมา โอเคค่ะ แล้วถ้าเป็นกรณีนะคะ อันนี้จะยกตัวอย่าง ถ้าเพื่อนๆที่ไม่ได้มาอยู่บ้านญาติ แต่ว่าเพื่อนๆมาเดินทางมาอ่า traveling นะคะ มาท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็จะต้องถามคำถามเดียวกันคำถามนี้ทุกคนจะต้องโดนถามนะคะ When will you return to your country? ต้องตอบไปเลยค่ะ ยิ่งว่าถ้า ยิ่งตามตั๋วได้ก็ดี แล้วก็ คือจริงๆแล้วจะต้องบอกตามบอกวันตามตั๋วนะคะ เช่นบอกว่า I will return to my country on สมมติ March eighth ก็คือบอกวันเดือนบอกไปเลยค่ะ บอกว่าฉันจะกลับประเทศฉันวันนี้วันนี้แล้วก็ ยื่นตั๋วให้เขาดูด้วย Here is the return ticket อ่า อย่างเงี้ยค่ะ ก็ จะน่าเชื่อถือมากขึ้นนะคะ มีอีกหนึ่งคำถามนะคะที่เพื่อนๆอาจจะถูกถาม ก็อันนี้เนี่ยเป็นอันที่ญาติพี่มดนะคะ ลูกพี่ลูกน้องเนี่ยสองปีที่แล้วเขามาเที่ยวที่อเมริกาแล้วเขามาพักที่บ้านพี่มด แล้วเขาแล้วเราก็แบบพากันไปเที่ยว เรียกว่าหลายๆที่ที่น้องเขาอยากไปนะคะ ตมก็ถามบอกว่า can I see your itinerary ก็คืออยากจะเห็นแผนการเดินทางเลย อยากจะเห็นโปรแกรม แล้วก็คือโชคดีที่แบบว่า ญาติพี่มดเนี่ยน้องเนี่ยเขาเขาแบบละเอียดรอบคอบอะค่ะเขาทำเป็นกระดาษ เอ สี่ มาเขาก็จะมี plan เลยมีมีมีแบบว่า itinerary เขาก็แบบคือเขาก็ฉลาดอะเขาก็ตอบไปเลยว่าโอเคจะมาพักบ้านพี่มดนี่นะ อ่าแล้วก็เรามีแผนที่จะไปเที่ยวกัน ก็คือเขาบอกเลยบอกว่าโอเคจะไปอยู่นิวยอร์ก สามวันจะแล้วก็จากนั้นก็จะไปเที่ยวต่อที่วอชิงตันดีซีสมมติสี่วันแล้วก็จากนั้นก็จะไปเที่ยว อ่าบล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 าเหมือนกับว่าวิสคอนซินคือคือน้องเขาทำ plan มาเพราะจริงๆแล้วก่อนที่ที่เขาจะมาเนี่ยเราก็มีการคุยกันว่าจะพาน้องเขาไปเที่ยวที่ไหนบ้างมาอยู่บ้านเราแล้วจะไปไหนไหนไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราถ้าเกิดคนที่ทั้งมาอยู่บ้านญาติแล้วก็จะมาเที่ยวด้วยอะไรด้วยเนี่ยคุยกันปรึกษากันนะคะให้รู้เรื่อง พูดกันให้เคลียร์มันจะสะดวกและมันจะง่ายมากๆในการที่จะตอบคำถามตม.แล้วก็เป็นเอกสารหลักฐานที่จะช่วยให้เราเนี่ยมีปัญหาน้อยมากหรือว่าไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวลก็คือทำเอกสารโชว์มาเลยถ้าเกิดคนที่แบบ ถ้าเกิดพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งอะไรแบบนี้นะคะถ้าเกิดทำเป็นไอไอแผ่นเนี่ยมาเลยยื่นให้เขาดูก็ได้แต่มันจะดีกว่าถ้าเราสามารถที่จะตอบคำถามและพูดเป็นภาษาอังกฤษได้บ้างนะคะก็โอเคค่ะหวังว่า จะได้ประโยชน์หวังว่าจะพอจะมีไอเดียนะคะกับคำถามตม.ที่จะต้องเจอ ก็พี่มดก็ขออวยพรให้ทุกคน เดินทางปลอดภัยแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการเดินทางเข้าประเทศอเมริกาแล้วก็ผ่านตม.มาแบบฉลุยฉุยฉุยนะจ๊ะ โอเคค่ะ วันนี้พี่มดก็มาแชร์ประสบการณ์เท่านี้เนาะ แล้วถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ให้พี่มดด้วยนะกดแชร์ก็ได้เผื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆคนอื่นอย่าลืมกด subscribe ติดตามกันแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปหน้าพี่มดจะเอาสาระความรู้ดีๆจากประเทศสหรัฐอเมริกามาฝากทุกคนนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะขอให้ทุกคนมีวันดีๆบ๊ายบายสวัสดีค่ะ มั่ว